เพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังถ่ายสกู๊ปอยู่นะฮะ
ดังหน่อยก็ได้
ตอนนี้ อ๋อเหรอ <chuckles> เหมือนเป็นการแอบ แอบถ่าย <chuckles> ตอนนี้ก็กำลังถ่ายสกู๊ปอยู่เพื่อจะไปออกรายการหนึ่งนะครับ ก็เรากำลังจะถ่ายทำกันเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังไปฝากเพื่อนๆ ก็น่าสนใจดีอยู่นะครับ
คง
เพื่อนๆก็ คือตอนนี้พูดอะไรไม่ออกมาก เพราะว่าข้าวยังไม่ได้กิน
เออ
ได้กินกาแฟจากช่างภาพกับสมคิด แล้วก็ขนมอันหนึ่ง ก็อาจจะล้าๆหน่อยเมื่อยๆหน่อย
อืม หิวที่ไรเสียงหมดทุกที
ใช่ครับ พอหิวทีไรแล้วอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่
<chuckles>
ถ้า ถ้ามื้อกลางวันแล้วจะเป็นอีกคนหนึ่ง กินอะไรแล้วก็จะโล่งสมองปลอดโปร่ง เมื่อคืนก็ทำงานเยอะด้วยดึกด้วย
โอ้โห
ทำอะไรสมคิดถามดิ
ทำอะไรกันนะ
อ๋อ ก็เล่นเกมบ้าง อะไรบ้าง
<chuckles>
ก็ค่อนข้างเยอะงานยุ่งกัน
ยังไม่กล้าถามว่าตรงเนี้ยอายเขา
อ๋อ อย่าอายดิความจริง ทุกคนก็เล่นหมดแหละ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ ตอนนี้ก็หลังแฉะแล้ว ร้อน
<chuckles> ทำไป
ฉ่ำไป โอเค บรรยากาศดูได้เลยครับ ซ้ายขวา กล้วยไม้ตอนนี้ดอกสวยงาม
นี่ อุดมและสมบูรณ์
ใช่ ใช่
อ่าเดินเดินไม่ต้องไกลมากนะคะแค่เดินเดินขยับขยับเฉยๆเนาะ
ตัดแบบยิ้มแย้มใช่ไหมไม่ได้ตัดแบบหน้ามืด
ยิ้มแย้มเลยนะมีความสุขกับการทำงานนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของมาอะไร
<laughs>
พร้อมค่ะสามสี่ action อ่าเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคค่ะเดินเลย action ปกติเลยนะคะอ่าหันมาคุยกันบ้างได้อ่าน่ารักค่ะ แซวกันได้หัวเราะกันได้เนาะอ่า น่ารักค่ะอ่าค่อยๆเดินเนาะโอเค เดี๋ยวพี่เสื้อฟ้าอยู่จุดตรงนั้นก่อนนะคะ รอรอตรงนั้นก่อนเนาะโอเค ปกติเลยนะ
อ่าสวยเลยตัดเลย
อืม
ได้ได้ใช่เลยครับผมเอาไปเลย
โอเค ดีเลยค่ะ อ่าพี่เสื้อแดงข้างหลังขยับมานิดนึงค่ะ ขยับมานิดนึง อ่าดีค่ โอเค ขยับมานะคะ ดูดูเช็คสภาพนะคะยิ้มแย้ม ดูตัวดอกหน่อยว่าโอเคสมบูรณ์ไหม
เจ็ด หนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ เดินได้เลย ยิ้มแย้มหน่อยนะคะ โอเค ดีเลยค่ะ เดินกล้องไปเลย
มันลื่น
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปตรงสีขาวตรงนี้นึงนะคะ
ได้ได้ ตรงตรงเอาชอบตรงนี้นะ
อ๋อ ตรงนี้หน่อย
จะได้จะได้
โอเค เดี๋ยวหนูขอซ่อมตรงนี้นิดนึงนะคะ
ได้ครับ
มันไม่ มันไม่ลื่น
อ๋อโอเคช่วงนี้ช่วงนี้
นะคะสามสี่เดินได้เลยค่ะ นี้เดี๋ยวหนูขออีกรอบนึงนะ เดี๋ยวหนูขออีกรอบนึงนะคะ เป็น feel เหมือนมองไปทางข้างหน้าซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคได้
อ่า ประมาณนี้นะคะ อีกรอบนึงค่ะ
นี่ โคตรป๋าล้วงเป่าด้วย
กลัวคนขโมย
โคตร โคตรป๋าล้วงเป่าด้วย
ใช่ครับเป็น
เพราะหนูเห็นอยู่
สีโอรสอะ แต่คือถ้าเกิดตามภาษาของคนสวนเขาจะเรียกว่าสีส้ม ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่ามันส้มตรงไหน ผมเรียกว่าโอรส อันนี้ประเทศญี่ปุ่นชอบเพราะว่าสีมันคล้ายซากุระ
ใช่
ซากุระเมืองเขาอะไม่สามารถเอามาตัดมามาใส่ใจกันได้
หนูคิดเหมือนกันเลย
ของเราแบบสีใกล้เคียงก็เลยขายญี่ปุ่นได้ดี
แต่อย่างนี้คือส่งออกหมดเลย
ใช่ อ่า ก็ยังมีส่งในประเทศบ้างที่มันเสียทรงอะครับ ที่มันไม่มีอะไร
อืม
ก็คือในใจความมันก็คือเป็นเรื่องของการอยากให้แบบตัว
จุดเริ่มต้น
อาชีพเกษตรอะค่ะ เป็นอาชีพแรกที่ทุกคนแบบนึกถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเค แล้วแล้วจุดจุดเริ่มต้น
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเจนนี่จะไว้จากตัวรายการเองค่ะใช่
ไม่ต้อง โอเคครับได้ครับ อันนี้
ของของพี่ต้องจะเป็นประมาณนี้ใช่ค่ะสั้นๆเลย
แค่นี้ใช่ไหม โอเคได้ อ๋อ ไม่ต้องไกลเกิน ก็ขณะนี้เป็นเบื้องหลังนะครับ ก็กำลังถ่ายทำกันข้างหลังนะฮะ ก็ตอนนี้ก็
อย่าก้อยเยอะดิ
<laughs> เป็นธรรมดา ผมมันมิสเตอร์ก้ออยู่แล้ว
ว่ามันมีอะไรต้องดูแลไหม
ตอนนี้ก็
แล้วก็เราทำยังไง
ข้างหลังก็กำลังถ่ายทำกันอยู่นะฮะ เป็นเบื้องลึกเบื้องหลังของการถ่ายทำในที่เราจะไปออกรายการหนึ่งแต่ยังบอกไม่ได้
บอกโครงการได้ไหมบอกโครงการได้ไหม
บอกกันได้ไหม อ่า เดี๋ยวค่อยบอกตอนท้ายคลิปนะ
นั่นแน่
เพราะว่า
มีความลึก
มันเป็นความลึกของเรา ถ้าเกิดว่าเราไม่ลึกมันไม่ใช่เราแล้ว <laughs>
อันนี้สีอะไรอ่ะ
มองไม่ออกเหรอ
ตัดออก
สีโอรสครับผม
ตัดออกอากาศอ่ะ
เออโอ้นี่หลังจากกินข้าวเที่ยงมาตอนบ่ายนี้ รู้สึกพลังเยอะ ตอนนี้เดี๋ยวหาที่ปล่อยพลังก่อน อ่ะเอานะ เอาเลยนะ
เอาสิ
เอาสวัสดีครับเพื่อนๆ ผมต้อง NPPOrchid นะครับ
เอาจริงจังไป
ก็ตอนนี้เราเดินมาถึงพันธุ์ที่มันเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของเรานะฮะ สีนี้ครับ
เขาเรียกสีอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าสีโอรส สีเป็นคล้ายๆสีพีชนะครับ ไม่ใช่ Peacemaker นะฮะ เป็นสีพีชเฉยๆครับผมก็สวย พูดง่ายคือไม่ได้คุย ก็กล้วยไม้ผมน่าจะสวยที่สุดในสวนผมเอง ไม่ได้สวยในประเทศเพราะว่าเราไม่ได้คนขี้โม้ แต่เราแค่พูดไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดนะฮะ
จ้ะ
<laughs> ก็ตอนนี้นี่นี่มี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 นี่คืออะไร
ไหนไหนไหน อ่าอยู่ดีก็พบไข่มุก
เออ ถ้าเป็นไข่มุกกูรวยเนี่ย อันนี้คือหอย
โอ้โหเพิ่งกินมันนี่เลยเหรอ
เออ
ใกล้มากไม่ได้
อันนี้อันอันนี้ อันนี้เกิดจากฝน เกิดจากความชื้นเยอะมันเลยขึ้นดอก
อืม
ใช่ โอเค
ไม่ออกอ่ะ
ไม่ออก เพราะว่าถ้าเอาออกปุ๊บเราจะไม่เท่ ก็ไม่เหมือนใคร เอากล้วยไม้มีหอย ส่งออกโดนแย่
เทียบ
บริษัทโดนเผา
เทียบ ขอดอกทิ้ง
เผาทิ้งทั้งทั้งล็อตเลย โอเค งั้นก็เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวคุยกันในแสง
เขาหยิบแบบช่อนี้มาดูอะไรอย่างเงี้ยก็
ไม้ที่กำง่าย
ตรงไปไม่ได้ถ่ายรูป
อ๋อ อ๋อ นี่คลิปเหรอ อ๋อ นี่ข้างหลัง เห็นไหม อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร
ต้นไม้
อ้าว รู้แล้วต้นไม้มันชื่ออะไร
แฮ่ เคราฤาษี
เอ้า รู้ได้ไงเนี่ย
พี่เคยบอก
แสดงว่าต้นนี้มันเป็นชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย อันนี้คือต้นเคราฤาษีนะครับ เป็นต้นที่เป็นไม้ฟอกอากาศที่เป็นสินค้าของสวนเรา เป็นทีเด็ดที่ตอนนี้กำลังขึ้นชื่อลือชามากว่า ใครมีนี่แล้วจะร่ำรวย <laughs> แต่ประเด็นคือขอเจ้าของรวยก่อนได้ไหม เจ้าของไม่รวย โอ้ย เจ้าของยังไม่รวยเลย
เออ
คือไม้นี้เป็นไม้ฟอกอากาศ ก็คือตัวนี้นะครับ เคราฤาษีเนี่ย เขาซับฝุ่นได้ ฝุ่น พี เอ็ม หรือฝุ่นต่างๆ นี่ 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 นี่ซูมโดยการใช้มือหรือว่าใช้อะไร
ใช้มือ
อ๋อ มือดึงเข้าดึงออก
ใช่
อย่างนี้มัน มันต้อง mirrorless หรือเปล่าเนี่ย
เหลาหรือ
มันไม่ได้นะ มัน โอ้โห มันใช้มือแบบเข้าออกนี่ มันช่องไหนช่องให้รู้ซะบ้างว่านี่คือ Greenery by TP ช่องนี้ budget เท่าไหร่
ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่อะ
<laughs> ยี่สิบบาท <laughs> ไม่ใช่โอ้โหกล้องแบบต้องมายืดซูมเข้าซูมออกโอ้โห
ต้องเปลี่ยนเป็นเลนส์ซูมแล้ว
มันจะต้องแบบอืม million เอ่อ เอ่อ
Mirrorless
ไม่เออไม่ได้เลท <laughs> ไม่ใช่ million สวัสดีกราบเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมจะได้มีโอกาสแล้วก็ซื้อ mirrorless สักตัวแล้วก็ช่างภาพผมจะได้ไม่ต้องยืดเข้าแล้วก็ยืดออกในการซูมนะครับ ยังไงขอเพื่อนๆ อุดหนุนสินค้าก็ได้นะครับหรือ กด Subscribe จะง่ายกว่าแค่กดไม่ต้องเสียตังค์ด้วยกด Subscribe ให้ได้สัก แปด เอาเอาผมที่ผมคิดไว้ก็น่าสัก ยี่สิบล้าน sub พอ อัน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 นี้คือธรรมดายี่สิบล้าน sub เฉยๆ ทุกวันนี้แหละสองร้อยยี่สิบ โอ้ อีกอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วอ่ายี่สิบล้านล้าน sub นะครับ
อีกสิบเก้าล้าน
สิบเก้าล้านเองโอ้ประชากรประเทศไทยเจ็ดสิบหกล้าน
เก้าแสนกว่า เออ
โอ้โหจะช่วยกันกดจึ๊กจึ๊กจึ๊กแค่เอานิ้วเนี่ยนิ้วเนี่ย <laughs> นิ้วเนี่ยนะครับผมกดจึ๊กยังไงขอด้วยนะครับกราบแทบเท้างามๆยังไงอย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยังไงเราก็จะสร้างคอนเทนต์สร้างอะไรที่มันเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆกับตัวเองด้วย กับเพื่อนๆด้วยนะครับตอนนี้ก็ ดีแล้ว วันนี้ก็มาเห็นเบื้องลึกเบื้องหลังของเราก็จะเอ่อรู้ว่าการทำงานในสวนกล้วยไม้หรืออะไรเงี้ยเป็นยังไง อาจจะยืนชิวๆหน่อยเท้าสะเอวหน่อยนะเพราะว่า พื้นค่อนข้างเกร็งยืนมันลื่น <laughs> ยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆเชิญชมบรรยากาศในสวนได้เลยครับ